สวัสดีค่ะ KMindy 2020 Channel ดีๆสำหรับชาว KM ทุกคนนะคะ อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าในปี 2563 นั้น การจัดการความรู้ของกฟก.1 เราดำเนินการไปทั้งหมด 6 step ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ขั้นตอนที่ 5 นะคะ การตรวจสอบผลลัพธ์และถอดความรู้ค่ะ ในขั้นตอนที่ 5 นี้ทุกหน่วยงานต้องทำอะไรบ้าง อันดับแรกก็คือ เราต้องทำการตรวจสอบผลลัพธ์ตาม OKR โดยนำผลลัพธ์ที่ได้จากการดำเนินงานมาเปรียบเทียบกับ Key Result ที่ขออนุมัติไว้ว่าเราบรรลุหรือไม่บรรลุตาม OKR หลังจากนั้นเราก็จะดำเนินการถอดความรู้หรือถอดบทเรียนออกมาในรูปแบบ OPK หรือว่าคลิปวิดีโอ และท้ายสุดก็นำเข้าสู่ระบบบริหารจัดการความรู้กฟผ kms.pea.co.th ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำวิธีการถอดความรู้เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น เราจะวางโครงเรื่องเพื่อเขียน OPK โดยใช้ Mind Map ประกอบด้วย 7 หัวข้อดังนี้ค่ะ หัวข้อแรกปัญหาที่เกิดขึ้นจากการทำงาน หัวข้อที่ 2 แนวคิดหรือว่า concept ว่าเรามีแนวคิดในการแก้ปัญหาอย่างไรนำหลักการใดมาแก้ปัญหา หัวข้อที่ 3 ก็คือวิธีการที่ใช้หรือว่าขั้นตอนให้อธิบายให้คนอื่นเข้าใจสามารถทำตามได้หรือว่าประยุกต์ใช้ได้ หัวข้อที่ 4 เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการดำเนินงาน หัวข้อที่ 5 ผู้ที่เกี่ยวข้องกับองค์ความรู้นี้ หัวข้อที่ 6 เป็นเรื่องเกี่ยวกับผลลัพธ์นะคะ ให้เปรียบเทียบผลลัพธ์ก่อนและหลังการดำเนินงาน และหัวข้อที่ 7 ให้ระบุปัญหาที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงาน หรือข้อเสนอแนะเพื่อเป็นกรณีศึกษาต่อไปค่ะ อย่างไรก็ตามตัว topic สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามความเหมาะสม แต่ขอให้คำนึงถึงวัตถุประสงค์ด้วยว่าต้องให้หน่วยงานอื่นสามารถนำไปใช้งานได้หรือว่านำไปประยุกต์ใช้ได้ เรามาดูตัวอย่างการเขียนโครงเรื่องโดยใช้ Mind Map ของแผนกฝึกอบรมกันนะคะ หลังจากที่เราตรวจสอบผลลัพธ์แล้ว เราก็จะได้องค์ความรู้ในเรื่องของแนวทางการลดระยะเวลาการส่งเอกสารในการจัดการความรู้กฟก.1 ตัว topic ที่ 1 ปัญหาที่เกิดขึ้นเราพบว่าเราใช้เวลาในการรวบรวมเอกสารนาน เราไม่ทราบสถานะการส่งงานของแต่ละหน่วยงาน และระบบบางอย่างที่เราใช้อยู่ไม่รองรับระบบอินเทอร์เน็ตทำให้เราต้องทำงานได้แค่ที่สำนักงานเท่านั้น ในหัวข้อของแนวคิด เราต้องเลิกส่งผลงานผ่านระบบสารบรรณหรือว่า FTP เราเปลี่ยนวิธีการส่งเอกสาร และเราจะสร้างดิจิทัลแพลตฟอร์มมาใช้ในการทำงาน ในส่วนของวิธีการที่ใช้ทำการสร้าง KM SharePoint ขึ้นมาให้แต่ละหน่วยงานดาวน์โหลดเอกสารหรือว่าส่งเอกสารการจัดการความรู้ผ่านระบบ SharePoint และเราก็มีวิดีโอแนะนำการใช้งานขั้นตอนต่างๆค่ะสำหรับเครื่องมือที่ใช้ในการดำเนินงานใช้ Google Site Google Drive Google Sheet นะคะมาพัฒนากระบวนการของเรา หัวข้อที่ 5 ผู้ที่เกี่ยวข้อง ก็คือพนักงานทุกคนสามารถใช้ SharePoint ในการแลกเปลี่ยนข้อมูลหรือว่าส่งผลงานได้ หัวข้อที่ 6 เรื่องของผลลัพธ์ หลังจากดำเนินงานเราพบว่าสามารถลดระยะเวลาในการติดตามงานได้ และมีดิจิทัลแพลตฟอร์มที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายสำหรับหัวข้อสุดท้ายนะคะ ข้อเสนอแนะ เราพบว่าการส่งไฟล์เอกสารบน Google Drive ผู้ใช้จะต้องล็อกอินผ่าน Google Account ก่อน เป็นข้อเสนอแนะในการพัฒนาปรับปรุงต่อไปค่ะ หลังจากที่เราวางโครงเรื่องโดยใช้ Mind Map เรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำมาเรียบเรียงเป็นเนื้อหา ลงในแบบฟอร์ม OPK หรือถ่ายทอดผ่านวิดีโอคลิปนะคะ ตรงนี้ก็เป็นตัวอย่าง OPK ของแผนกพัฒนาและฝึกอบรม เราก็จะได้องค์ความรู้ชื่อว่า แนวทางการลดระยะเวลาในการส่งเอกสารรายงานผลการจัดการความรู้ของกฟก.1 ตัวแบบฟอร์มนี้ก็จะเป็นแบบฟอร์มตามกฟผ.กำหนด แต่ตัวเนื้อหาข้างในนำมาปรับปรุงให้เข้ากับบริบทขององค์กรเรา เราใช้แนวทาง 7 topic ที่เราทำเป็น Mind Map มาเป็นตัว guideline ในการเขียนค่ะ ทุกหน่วยงานสามารถดูตัวอย่างของ OPK และดาวน์โหลดแบบฟอร์ม OPK ได้บน SharePoint ของกฟก.1 นะคะสำหรับหน่วยงานไหนที่ดำเนินการบรรลุผลตาม OKR ก็ให้ถอดความรู้ออกมาในรูปแบบ OPK หรือคลิปวิดีโอ แต่สำหรับหน่วยงานไหนที่ดำเนินการไม่บรรลุตาม OKR ก็ขอให้เขียนเป็นกรณีศึกษา เพื่อให้หน่วยงานอื่นได้นำไปเรียนรู้และปรับปรุงต่อไปค่ะ โดยการเขียนกรณีศึกษานะคะ ก็สามารถใช้วิธีการเดียวกันคือนำ Mind Map มาเป็นตัวทำ guideline โครงเรื่องนำมาเรียบเรียงเป็นข้อความหรือถ่ายคลิปวิดีโอสำหรับวันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะสามารถนำผลลัพธ์ที่ได้จากการดำเนินงานตาม OKR มาถอดความรู้เป็น OPK ได้ ในส่วนของการดำเนินงานที่ไม่บรรลุ OKR ก็ขอให้ถอดบทเรียนเป็นกรณีศึกษา ซึ่งใช้แนวทางที่ได้แนะนำไปได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน step ต่อไป สวัสดีค่ะ